สวัสดีค่ะ ชื่อพรทิพย์เจริญรัตน์นะคะ สนใจนั่งเรือพายไหมคะ เราจะพาไปดูธรรมชาติของตลาดน้ำ บ้านไทยสองฟากฝั่ง แล้วก็จะผ่านบ้านของร.5ที่เสด็จมาดูการเลิกทาส นะคะบ้านหลังขวามือนี่เป็นบ้านที่ร.5เสด็จมาดูการเลิกทาสค่ะ เป็นบ้านกำนันเก่าค่ะ แกเสด็จมาเมื่อพ.ศ. 2447 ที่ร.5สั่งให้เลิกทาสทั่วประเทศนะคะ ก็ขอสรุปทริปล่องเรือค่ะนี่คือทริปสุดท้ายค่ะ ที่การล่องของการล่องเรือค่ะ
สวัสดีค่ะ วิภารัตน์รัตนพิทักษ์นะคะ หรือนกค่ะอันที่นกทำนะคะก็จะเป็น ฝาชีค่ะ สืบทอดมาจากแม่ แต่แม่ทำฝาชีนะคะ แต่ทำต่อมาก็คือ หมวกค่ะ แล้วก็มา ผลิตภัณฑ์เป็นพวงกุญแจ พวงกุญแจปลาทู หรือไม่ก็ต่างหูรูปแบบต่างๆค่ะ ให้นักท่องเที่ยวมาเรียนทำกันค่ะ
สาวบังเอิญผสมสาคร เป็นแชมป์กายศาสตร์โครงการดีโฮปใครรู้จักกายศาสตร์เดือน10มั้ง ถ้ารู้จักกันนั่นแหละมาเริ่มต้นมาตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่เขาจะทำมาสมัยก่อนเนี้ยเริ่มแรกก็คั่วถั่วคั่วงาคั่วข้าวเม่าแล้วก็ ลงไปที่โรงตาลสมัยก่อนไม่ได้ทำกระทะแบบนี้เคี่ยวน้ำโรงตาลจะเป็นกระทะเคี่ยวตาล
ครับนี่คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้นะครับ อันนี้จะมีข้าวเม่า ข้าวตอก ถั่ว แป๊ะแซ น้ำตาลมะพร้าวงาขาวแล้วก็กะทิครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่กะทิ แล้วก็แป๊ะแซครับ และตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว พอ ส่วนประกอบของเราได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ข้าวตอกครับ พอเราคลุกเคล้าข้าวตอกกับน้ำตาลได้ที่แล้วเราก็ใส่ข้าวเม่าต่อครับข้าวเม่าที่เราคั่วแล้วครับ
ขอเชิญมาชิมกระยาสารทตลาดน้ำท่าคาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวันชุลีน้อยสุวรรณนะคะขึ้นเพราะมีหน่วยงาน เข้ามาสอนให้ทำผ้ามัดย้อมแล้วก็เลยสานต่อโครงการนี้ เพื่อให้อยู่เป็นอาชีพสร้างเสริมรายได้กับ เราได้ เป็นการทำผ้ามัดย้อมนะคะ จากลูกจากค่ะ ที่เราต้ม เพื่อจะทำผ้ามัดย้อมแบบนี้นะคะจากเสื้อได้อะไรได้ เรามัดย้อมเสร็จเราก็จะต้มในปี๊บนี่แหละค่ะ ก็เอามาแช่น้ำปูน แล้วก็มาน้ำเกลือแล้วก็มาล้างน้ำเปล่าค่ะ อันนี้คือ ทำจากไม้ไอติม
สวัสดีครับผมชื่อวัศวัฒน์หลงสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อเอกครับเมื่อก่อนผมเคยทำน้ำตาลอยู่ตอนอายุประมาณตั้ง12จนถึงตอนนี้อายุ40แล้ว ทำมาเรื่อยๆ สืบทอดมาเรื่อยๆมาถึงรุ่นแม่ ก็มาทำเรื่องเกี่ยวกับ น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บ อันนี้คือเนียน เพื่อไว้ขอน้ำตาล นี้เราก็จะรอน้ำตาล ประมาณสัก10 ที 15 ทีนี้จะได้ที่จากน้ำใสๆก็จะเป็นเนื้อ ขุ่นๆ อันนี้คือเราจะให้ท่องเที่ยวคือคน เชิญให้ท่องเที่ยวคน
สวัสดีครับ ผมสมณศักดิ์บริบูรณ์ ชื่อเล่นชื่อเอนะครับของการทำ ผลงานชิ้นนี้ก็เพราะว่า ผมต้องการจะ เอาสิ่งวัสดุเหลือใช้นะครับ เอามาทำให้เกิดประโยชน์ โดยใช้วิชาความรู้ที่เคยศึกษามา คือวิชาศิลปะ เอามาผสมผสานให้กลายเป็นชิ้นงานขึ้นมาใหม่ แทนที่ในชิ้นงานนี้ก็คือการใช้เศษไม้ แทนที่เราจะเอาไม้เนี่ยที่ดูแล้วเหมือนไม่มีคุณค่าแล้ว แต่ กลับมาทำให้เกิดคุณค่าขึ้นก็ช่วยให้เราเนี่ยเหมือนว่าช่วยลดขยะนะไอ้ตรงเนี้ยผมก็อยากเป็นจุดเล็กๆอยากจะทำตรงเนี้ยเพื่อเมื่อมีคนเห็นมาช่วยกันทำแล้วมันอาจจะขยายใหญ่ได้ก็อยากให้จุดเล็กๆเนี้ย เติบโตขึ้นทุกท่านไม่ต้องกลัวว่าเอ้ย เราไม่เคยวาดรูปแล้วจะวาดไม่ได้ไม่ต้องกลัวครับผมร่างไว้ให้เรียบร้อย มีแบบให้ดูแล้วก็ลงมือทำ
สวัสดีค่ะดิฉันนางณัฐวรรณ เถเกิงพลนะคะตลาดน้ำท่าคาเนี่ยค่ะทีนี้ก็ขนมเนี่ย ขนมที่ดิฉันได้รับคัดเลือกให้เป็นแชมป์เนี่ยมันเป็นขนมที่ทำง่าย ใช้เวลาสั้นนะคะแล้วก็ใช้วัสดุที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยค่ะมาทำวัสดุที่ทำเนี่ยก็มีแป้งข้าวเหนียวนะคะแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลมะพร้าวแท้ซึ่งหาจาก ในท้องถิ่นเนี่ยค่ะแล้วก็มีมะพร้าวขนมเนี่ยถ้าจะทำให้อร่อยมันก็ต้องมีสีสันใช่ไหมคะมีสีสันก็จะใช้สีของขนมเนี่ยค่ะทำแต่ทีนี้สีที่ดิฉันเตรียมมาเนี่ยเป็นสีจากธรรมชาติอันนี้ก็คือสีของน้ำใบเตยสีของน้ำอัญชัน ซึ่งจะเอามาผสมกับแป้งเอามานวดกับแป้งแล้วมันจะทำให้สีเนี่ยสวยน่าทานพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย รสชาติของขนมมันก็จะอร่อยแล้วก็หอมหอมจากน้ำตาลหวานจากน้ำตาลแล้วก็มันจากมะพร้าวเอาไปใส่กระทะแล้วก็ตั้งบนไฟให้มันละลาย นะพอละลายเสร็จใช้ไฟอ่อนๆนะคะถ้าใช้ไฟแรงมันจะไหม้พอละลายเสร็จเราก็เอามะพร้าวที่เราขูดเนี่ย ที่เราขูดเตรียมไว้มะพร้าวทึนทึกเนี่ยก็เอาใส่ลงไปผสมใส่เกลือนิดหน่อยให้มันรสชาติให้มันแหลมขึ้นพอน้ำตาลแห้งเราก็ตักเอามาพักไว้ให้เย็นส่วนที่สองก็คือแป้งเราก็เอาไปใส่น้ำนวดน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ยน้ำที่เป็นสีเนี่ย เราชอบสีไหนเราชอบสีเขียวกลิ่นของใบเตยแล้วก็เอาใบเตยใส่ ค่อยๆใส่ไปถ้าใส่เยอะเดี๋ยวแป้งมันจะเหลว พอน้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะก็เอาขนมเนี่ยใส่ในน้ำเดือดแล้วจะสังเกตถ้ามันลอยขึ้นก็แสดงว่าแป้งมันสุกแล้วรอให้แป๊บหนึ่งรอให้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ตักขึ้นแล้วเราก็เอามาใส่ในมะพร้าวที่เราขูดไว้แล้วก็เอามาตักใส่ถ้วยรอให้เย็นสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ทานก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ ชื่อจนัสวรรณสีเหลืองค่ะ ทำมีกรอบตอบโจทย์เนี่ยคือเราต้องการใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ของเรา การบริโภคน้ำตาลมะพร้าวแท้เนี่ยความหวานอ่ะมันจะมีประโยชน์ มากกว่าที่เราจะบริโภคความหวาน ชนิดอื่นงั้นเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็วัตถุดิบก่อนนะคะสำคัญก็คือเส้นหมี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นวัตถุดิบที่เราใช้ทำเป็นน้ำตัวนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวแท้ มีน้ำมะขามเปียก อันนี้เป็นตกแต่งนะคะ มาเม็ดมะม่วง ลูกเกดแล้วก็อันนี้ ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่เราก็ทอดมานะ ทอดกรอบ แล้วก็พริกแห้งนี่ก็ทอดเหมือนกัน แล้วก็วัตถุดิบอย่างอื่นก็จะมีน้ำมันพืชใช้สำหรับผัด แล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดอง มีน้ำปลา มีหอมเอาไว้เจียว แล้วก็ หลังสุดก็คือมะนาว น้ำมะนาวพอใส่ลงไปปุ๊บถ้ามันลอยแบบพองแล้วลอยขึ้นมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะพองขึ้นมาอย่างนี้จับ
ไฟก็ไม่ต้องแรงใช่ไหมครับใช้ไฟประมาณไหน
ไม่ต้องแรง ประมาณไฟกลางๆ กลางค่อนอ่อน
กลาง
ก็ใส่น้ำปรุงที่เราปรุงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไป พอได้ประมาณนี้เราปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วเราก็เอาหมี่ใส่ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยยังทานไม่ได้นะคะต้องเอาออกมาพักใส่ถาดนะคะให้มันหายร้อนก่อน คลายความร้อน เดี๋ยวเรานำมาพักไว้ถาดนี้ แล้วก็มาแผ่นะคะ แผ่ให้ความร้อนคลายความร้อนนะคะ
วนิดาพ่วงพิษนะคะ ชื่อเล่นชื่อกุ้งนะคะ เมี่ยงคำนะคะ เป็นเมี่ยงคำสมุนไพรซึ่งปรับปรุงสูตรมาจาก โบราณนะคะ บ้านเราก็จะ มีมะพร้าวเยอะ เราก็เลยนำมะพร้าวมาเพิ่มลงไปในน้ำเมี่ยงคำของเราให้มีความเข้มข้นนะคะ เมี่ยงคำที่เราทำนี่เราพัฒนามาจากสูตรเดิมก็คือ บ้านเราจะมีมะพร้าวเยอะเราก็จะนำมะพร้าวเนี่ยมาเป็นส่วนผสมของน้ำซึ่งจะทำให้น้ำเนี่ยเข้มข้นไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เราจะแนะนำวัตถุดิบในการทำเมี่ยงคำนะคะ วัตถุดิบในการทำน้ำเมี่ยงคำก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะมีแป๊ะแซมีกะปิอย่างดี มีขิงแก่นะคะ แล้วก็มีข่า มีเกลือนะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมในการทำน้ำเราจะนำทุกอย่างนะคะลงมาเคี่ยวอย่างน้ำตาลเคี่ยวแล้วก็ขิงข่าเราจะเอาไปคั่วให้หอมก่อนแล้วก็กะปิแล้วก็เอามาเคี่ยวรวมกันแล้วก็ท้ายสุดคือมะพร้าวขูดนะคะเราจะเอามา คั่วแล้วก็เอามาผสมเป็นส่วนผสมในน้ำจิ้มนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เยอะๆเพราะมันหวานอยู่แล้วเข้มข้น ถ้าแตกนี่คือใบมันออกจะแก่แล้วพอใบแก่เนี่ยมันจะแตก
ผมชื่อชาลีเยื่อปุย ชื่อเล่นชื่อแดง ดิกเริ่มต้นเมื่อประมาณอายุประมาณ 59 ทีแรกที่บ้านนี้ เป็นโครงการทำไอ้นั่นโฮมสเตย์เริ่มต้นอีกทีก็ 40 บาท จนทุกวันนี้เรียกว่าเงินไม่ขาดมือตามที่ไกด์พูดมา เห็นมะพร้าวไหมครับ มะพร้าวเยอะแยะเนี่ยไอ้ที่มันร่วงก็ลอกเจาะ เราก็ไปเก็บมาถ้ามันทำเรือได้เราเอามาเลย ไอ้ทำเรือไม่ได้เราก็ไปทำคน ตอนนั้นอะไม้ไผ่อะเยอะมีอยู่กอหนึ่งทีนี้ล้มไปแล้ว ก็เอาไม้ไผ่มาทำขันลากเป็นแผ่นตรงนี้ก็เอามาทำพาย ใช่ไหมทำพายทำทีละสองทำทีละคู่นี่เราก็เจียกเป็นแผ่นอย่างเงี้ยเอามีดเหลา เสร็จแล้วก็ทำคันคือไม้อะไรก็ได้จริงๆอะเรือดุกดิกจะเป็นแบบนี้ครับ พอลากในน้ำมันจะพายได้เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกันทำได้เลยนะครับ
สามารถ จองทริป ได้ที่ไหนคะ ขอผู้ใหญ่
อ๋อก็
ทิ้งเบอร์ไว้เลย
ค่ะก็จะมีของเราก็จะมีท่องเที่ยวทางเรือพายนะคะกลางคืนเราก็จะมีที่นี่เราก็จะมีที่พักนะคะแล้วก็จะมี ล่องเรือชมหิ่งห้อยที่นี่จะเป็นไฮไลท์เลยนะคะก็ จะมีนักท่องเที่ยวที่มาแบบเป็นทริป ก็ได้นะคะเป็นหมู่คณะนะคะก็ติดต่อได้นะคะฐานิดาสีเหลืองนะคะเบอร์โทรก็086ค่ะ789 8130นะคะ ก็อยากเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวนะคะที่ตลาดน้ำท่าคานะคะแล้วก็การท่องเที่ยวโดยชุมชนหมู่บ้านคลองศาลาหมู่ที่2ตำบลท่าคาอำเภอวาจังหวัดสงขลาของเรานะคะยินดีต้อนรับค่ะ